ครับมาลองเสียงนะครับผมเป็น ซี ดี Air นะครับผมเป็นรุ่น เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Compact Disc Player นะครับผมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ทำในอเมริกาครับ ยู เอส เอ นะครับ ตอนนี้ลองที่ลองเป็นแผ่นแท้นะครับผมแล้วก็ Integrate Amp ที่ใช้เป็น พี ที Audio นะครับรุ่น Nova นะครับเนี่ยฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อ่าลำโพงที่ใช้ลองเป็น ProAc ครับ Red Forty One เอส ซี คู่นี้นะครับ เสียงดีมากนะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ ไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด เก้าโมงครึ่งปิด ห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับอันนี้ก็จะกดเป็น next เนาะ นี่ก็ back เนาะครับ back นะครับ อ่านถือว่าอ่านไวนะครับปกติอันนี้เป็นไฟนะครับพักหน้าจอเนาะเนี่ยนะฮะ นี่ก็พอสนะครับปกติ นี่นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นรีโมทของเขานะครับผมนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองแผ่นแท้สักแผ่นนะครับนะครับผม นะฮะ นี่เป็นแผ่น write นะครับที่ลองเมื่อกี้นี้นะครับ นี่แผ่นแท้นะครับ กดรีโมทนะครับ กดเพย์ สวยมากนะฮะตัวนี้นะครับ เนี่ยครับอ่านแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังสวยนะครับ นี่นะฮะ มีช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ balance อ่ะเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ใส่ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะฮะตัวอันนี้คือตัวแปลงนะครับผมตัวแปลงนะฮะ
The moment that you wander far
นี่นะครับตัวแปลง ผมต่อให้ดูเลยนะครับ
I wanna feel you
นี่นะฮะอันนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกปกตินะครับผม
And you
เนี่ยนะฮะลองให้ดูเห็นๆเลยนะฮะ
on a summer breeze,
นี่นะครับ
warm in your love and you softly
เสียงดีผมสำหรับผมเสียงดีกว่า อาร์ ซี เอ อีกนะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม
How deep is your love?
นี่นะครับ โอเคครับผมสวยมากครับเสียงดีมากๆครับผม